วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมารีวิว คิเมสึโนะยาอิบะนะคะ ฮาคุเคระ
ハグキャラ。
collection ทู นะคะ
は、キャカカラだよ。
Hug character collection ทู นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง คือในกล่องเราซื้อยกกล่องนะคะ ทั้งทั้งหมดก็จะมี หก ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาแนะนำก่อนนะคะ จะมีตามนี้ค่ะ
煉獄さん、しのぶさん、かなおちゃん、うずい天元さん、姫島さん、鬼滅ジムさんか？
ค่ะ เราซื้อยกกล่องนะคะ มันมี หก ตัวพอดีเลย แต่มันมันจะออกมาตามตามนี้ไหม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ โอเค แกะกล่องที่หนึ่งค่ะ กล่องที่หนึ่งเป็นอะไรคะ
ああ、やっぱりかなおちゃん出ろって言うと出るんだよ、いつも。
ไหนดูซิ
かなおちゃん出ないでって言うと、
คานาโอจัง
おー、でも出てくんだよ。
เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะคะ คานาโอจัง หน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คานาโอจัง เป็นตุ๊กตานะคะ เป็นพวงกุญแจห้อยได้ด้วยค่ะ ที่เราบอกว่าฮักคือกอดนะคะ เป็นตุ๊กตาแบบกอด มันกอดยังไงเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ถ้าบีบตรงขาของเขา มือเขาก็จะอ้าออก พร้อมกอด โอเค เราจะให้เขากอด กอดนิ้วนะคะ กอดแล้ว ตอนนี้คานาโอจังกอด กอดนิ้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ กล่องแรกเป็นคานาโอจัง อืม กล่องที่สอง
姫島行明。姫島行明さんか？わーお。シール貼ってるじゃん。
ดู โอเค
ふわふわか？
อืม ฮิเมชิมะกอดนิ้ว ต่อไปกล่องที่สามค่ะ
うずい天元さんか？かわいいか。
เอามือมาหน่อยค่ะ แกะกล่องที่สี่ค่ะ
かなおちゃんか。
อืม ได้คานาโอจัง ได้คานาโอจังอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร กล่องที่ห้าค่ะ
市販とキムズイムさんと煉獄さんか。
กล่องที่ห้านะคะ
煉獄さんか。
เดี๋ยวมามาดูหน่อยค่ะ อืม โอเค น่ารัก แล้วกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องที่หกค่ะ
しのぶさんか。
กอดนิ้วอยู่นะคะ ชิโนกุซังน่ารักมากเลยค่ะ เราแกะทั้งหมดหกกล่องนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ากล่องนี้จะมีคานาโอะสองตัว อาจจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นอาจจะ
出てないか。
ตอนที่เราซื้ออ่ะมันแกะอยู่อะค่ะ มันไม่ได้ปิดสนิทเลย เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีคนสลับเอาของออกก็ได้นะคะ เป็นไปได้ จริงๆแล้วถ้าซื้อยกกล่องนะคะ น่าจะได้ครบทุกตัวนะคะ แต่ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือเป็นการดีชอบคานาโอะกันอยู่แล้ว อ่า ใครน่ารักที่สุดคะ ดาเดกะอิจิมังสึกิ
かな。
คานาโอะจัง ได้คานาโอะสองตัวก็ดีใจไปค่ะ เพราะว่าคานาโอะน่ารักมาก
しのぶも全員可愛いから全員だ。
ขอบคุณมากนะคะ ไว้ติดตามรีวิวของสะสม kimetsu no yaiba ดาบพิฆาตอสูรครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ